สวัสดีค่ะ ยินดียินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้ามาในบ้านของ Laongdow นะคะ เรารุ่นยายมาฟิตด้วยกัน แล้วก็รุ่นสาวๆด้วยนะคะ มาเริ่มฟิตเนสเริ่มรักษาสุขภาพนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้จะได้แข็งแรงนานๆนะคะ ไม่ต้องพึ่งอยู่พึ่งยาในอนาคตนะคะ มาฟิตหุ่นด้วยกันค่ะ กับยายดาวค่ะ เริ่มเลยค่ะกำลังกายสำหรับกล้ามเนื้อส่วนนี้นะคะ hamstring แล้วก็บั้นท้ายตรงนี้นะคะ แล้วเวลาเราจับน้ำหนักเนี่ยเราก็จะใช้แขนไปด้วย แล้วก็ส่วนปีกหลังไปด้วยนะคะ เซตแรกจะเป็น warm up นะคะ ใช้น้ำหนักดัมเบลข้างละข้างละสามกิโล แล้วต่อไปก็จะเป็นข้างละหกกิโล ต่อไปก็จะเป็นข้างละแปดกิโล แล้วก็ยี่สิบห้ากิโลนะคะ เป็นดับไหลแล้วก็เลื่อนลงไปนะคะ เลื่อนลงไปประมาณครึ่งหน้าแข้งของเรานะคะ แล้วก็ดึงขึ้น ตลอดเวลาต้องเกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัว แล้วก็เกร็งบั้นท้ายนะคะ สาม อันนี้คือท่า warm up นะคะ สามแล้ว สี่ แล้วส่วนเข่าต้องงอเล็กๆนะคะ อย่าทำขาตึง ห้า ช้าๆนะคะ อย่างอเยอะแล้วก็อย่าตึงจัดนะคะ สี่ ห้า จะทำให้กระชับบั้นท้ายนะคะท่านี้ ขาแข็งแรง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ้าว พอก่อนนะคะ หยุดแป๊บหนึ่ง อ่า warm up อันที่สองก็แล้วกัน เพราะว่ามันจะ ถ้าน้อยไปมันจะบาดเจ็บ warm up นะคะ สิบหกตะกี้นี้ สาม สี่ ห้า ช้าๆนะคะ <laughs> รีบๆ เจ็ด แปด เก้า สิบ ลืมนะคะหลังตรงเข่างอ ลำตัวเกร็งลำตัวเกร็งหน้าท้อง แล้วก็กระชับตูดนะคะเกร็งตูด อะไรนะเกร็ง ก้น <laughs> เท่าไหร่แล้วลืมแล้วสิบ <laughs> นับใหม่ สิบเอ็ดสำคัญนะคะเวลาเรา ออกกำลังกายอย่ามองไปทางข้างนะคะ ให้มองตรงคอตรงนะคะ สี่ ห้า หก นะคะอย่าลืมกระชับตูดนะคะอย่าลืม ต้องเกร็งไว้แบบนี้นะคะต้องเกร็งให้มันเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะเกร็งมันจะได้ มันจะได้กระชับนะคะ แล้วลำตัวให้ยิ่งสำคัญนะคะคอนี่ต้องแข็งแรงนะคะไม่งั้นจะเจ็บส่วนอื่น เอา ข้างละหกกิโลนะคะ อันนี้คือดัมเบลข้างละหกกิโลรวมกันก็เป็นสิบสองนะคะ ทำท่าเดิมค่ะ จับไว้ตรงหน้าขาแล้วก็ เลื่อนลงไปถึงตรงกลางแล้วก็ขึ้นมาช้าๆเกร็งนะคะ เข่าไม่งอเยอะให้งอนิดเดียวแต่อย่าตึงจัด นะคะเดี๋ยวจะเจ็บเข่านะคะ สาม ตูดกระชับ ช้าๆนะคะ แล้วก็กระชับตูด <laughs> ก้น ไม่รู้ว่าคำไหนสุภาพอะ <laughs> บั้นท้ายนะคะ เลือกเอาคำที่สุภาพที่สุดนะคะ บั้นท้าย ห้า หก อย่าตึงขานะคะอย่ากระชาก เจ็ด แล้วก็อย่าแอนแบบนี้นะคะคือทำธรรมดา ตรงขึ้นมาเข่างอ แปด ก็ ลำตัวเกร็งหน้าท้องเกร็ง เก้า รู้ว่าเก้าแล้ววะ สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเย้ แปดกิโลนะคะ แต่จะไม่ทำ จะไม่ทำถึงสิบห้าเซตนะคะเอาแค่สิบก็พอ นะคะ ท่าเดิมค่ะ ซักลงไปซักเขาเรียกว่า ให้มันเลื่อนลงข้างล่างนะคะ zakken laten zakken laat de dumbbell zakken met de Z สี่ ก้นต้องเกร็งไว้นะคะ ขมิบไว้แรงๆนะคะเวลาเราขึ้นมา ตัวด้วยนะคะ แต่คอไม่ต้องเกร็งนะคะ เดี๋ยวจะเจ็บ สี่ เหมือนวันที่แบกกระสอบข้าว เอ็นข้อพลิกเลยไหม น้ำหนักได้แต่เอ็นคอพลิก เจ็บอยู่หลายวัน คือเราไม่ได้วอร์มก่อนเนาะ เราไปทำเลยอะ ไม่ดีนะคะ จะออกกำลังกายต้องวอร์มก่อนนะคะ แล้วก็ วอร์มแล้วก็ cool down ด้วย เท่าไหร่แล้ว แปดมั้ง เดาเดา เก้า ก้นกระชับนะคะ สิบ เอาแถมสักสองเพราะว่าลืม นับลืม สิบสอง เราลอง ยี่สิบห้า กิโล กะว่าให้หกหรือแปดครั้งนะคะ ดูว่าเราจะได้กี่ครั้ง อันนี้ต้องใช้พลังหน่อยเพราะว่ามัน น้ำหนักเยอะ ยีดาจะจับลักษณะนี้ค่ะ มืออันหนึ่งมือแบน อันหนึ่งมือคว่ำ ข้างหนึ่งคว่ำข้างหนึ่งแบนนะคะ จับแบบนี้ แล้วก็ให้ อยู่ให้มืออยู่ห่างกัน ระดับ หัวไหล่เรานะคะ หลังตรง ขา งอนิดนึง นะคะ ยี่สิบห้ากิโล หนึ่ง กระชับตูด ลำตัวตรง ลำตัวกระชับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตูดกระชับ สิบเอ็ด สิบสอง อ่าพอนะคะ แล้วทีนี้ก็คู่นะคะ คูลดาวน์ อ่า ยืดหน้าขาหน่อย ไม่ใช่ขาหน้านะคะ หน้าขา โอ้ หัวทำไมอยู่ <laughs> อยู่สูง หัวสูงอีกแล้ว หัวสูงเกินไป <laughs> ไม่ ไม่อยู่ในจอ หัวมันพ้นจากจอคือหัวสูง ก็เพื่อน YouTube ของเรานะคะ มีหลายคนที่ทำสอนเรื่องโยคะยืดหยุ่นนะคะ ไปตามดูกันเลยนะคะ เอ่อ เรื่องโยคะอีดาวจะไม่ถนัดเพราะมันเป็นอะไรที่ต้อง เอ่อ สงบ <laughs> จะเป็นคนไม่ชอบ ต้อง ต้อง พยายามฝึกตัวเองให้ชอบนะคะ แบบนั้นมันจะดีมากๆเลยค่ะ โยคะ แต่ตัวเองจะเป็นคนชอบแบบนี้และชอบแบบหนักๆ ก็เสร็จสิ้นไปนะคะ ท่า compound movement สำหรับวันนี้นะคะ burn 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 พรุ่งนี้ก็จะรู้สึกว่าตัวเอง burn อยู่นะคะ ก็อย่าลืมทานอาหารดีๆนะคะ อย่ามีไขมันเยอะ อย่ามีน้ำตาลเยอะนะคะ ไม่มีเลยก็ยิ่งดีนะคะ น้ำตาลแป้งก็น้อยๆนะคะ ยิ่งเป็นช่วงมื้อเย็นนะคะ อย่าใส่แป้งเยอะนะคะ พยายามกินผักแล้วก็เนื้อนะคะ เนื้อเนื้อสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาหรือว่าเนื้อวัวเนื้อหมูตามสบายนะคะ ก็ขอบคุณมากที่รับชมก็พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ